สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะก็ มาทำงานช่วยพ่อเทศนะคะทุกคน นี่ก็จะใส่ปุ๋ยยางเล็กนะคะ นี่ช่วงนี้คือเราปลูกไม่ทันเนาะ ปลูกไม่ทันก็เลย ปลูกตามหลังเนาะแต่ข้างบนนู่นโอ้โหงามแล้วนะคะ ต้นยางของเรา เนี่ยเราก็เร่งใส่ปุ๋ยให้เขาโตไวๆนะคะเพราะว่ายางเนี่ย ถ้าเราดูแลได้นะช่วงสองสามปีแรกนี่จะโอเคเลยนะ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย คือดูแลไม่ทันเนี่ย ต้นเขาก็จะไม่งามนะทุกคน นี่แล้วก็ดาหญ้าก่อนรอบๆนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยกัน ขุดนะคะ ขุดรอบๆไปเลย ถ้าเราขยันถ้าเรามีเวลาเนาะก็ แต่ไม่รู้ว่าถูกสูตรหรือเปล่าเพราะว่า เอ็น พี ก็เพิ่งจะได้เป็นสวนยางแค่ ชาวสวนยางแค่ กี่ปีเอง สี่ห้าปีเนี่ยเนาะพ่อเนาะ แต่ก่อนเราก็ทำแต่สวนมันนะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะขุดรอบๆนะคะก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเขาแนะนำมาเนาะคนที่เขาเคยอยู่เขาไม่ใช่เคยอยู่สิเขาเป็นคนทางใต้เนาะเขาก็มาอยู่ที่นี่นะคะทุกคน เพิ่นก็แนะนำบอกว่าให้ขุดรอบๆแบบนี้แล้วก็โรยปุ๋ย รอบเลยแล้วก็กลบดินไว้นะคะทุกคน ก็จะเป็นยางให้เราได้กรีดกันนะคะก็ โอ้ถ้าให้เต็มขวบจริงๆ เต็มอายุของยางเนี่ยคือเจ็ดปีนะคะเจ็ดปีได้กรีดแต่ถ้าเราดูแลดูแลดีๆหน่อยก็หกปีหกปีครึ่งก็กรีดได้แล้วนะทุกคนต้นเขาก็จะใหญ่นะ นี่นะคะเราก็จะโรยปุ๋ยรอบๆแบบนี้นะทุกคน นี่ แล้วทีนี้เราก็จะกบกัน กบหน้าดินลงไปนะ นี่นะคะ นึกได้ ว่าปีกายเห็ดเพาะออกตรงนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันจะออกไหม ปีนี้นะทุกคนแต่ช่วงต้นปีนะค่อยมาดูแล้วไม่ออกนะคะทุกคนในตอนนี้ไปดูกัน มันจะออกไหม เป็นตาออกมากนะทุกคน หึ ใช่เปล่านี่ หึ โอ้โหโอ้โห ใช่ทุกคนใช่ใช่ ใช่ไหม มีอีกไหมเนี่ย ปีกานี่ค่อยมาเอาดอกใหญ่มากนะนี่ ตรงนี้อ่ะ แต่วันนี้ไม่รู้จะลูกใหญ่ไหม นี่ นี่ โอ้ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ดูนะ ดูกันต่อว่าจะมีอีกไหม ปีกายเนี่ยโหเขี่ยไปตรงไหนก็เจอแต่เห็ดนะ โอ้นี่ไง นี่ทุกคน นี่ โอ้มันจน แก่แล้วนี่ แก่แล้วนี่นี่นี่ นี่นะคะทุกคน จนเบาแล้วนะนี่ มาดูก่อน มีอีกไหม โอ้นี่ไง อ้าวพ่อมาดูแล้ว <laughs> เมื่อยขุดแล้ว หาดูอยู่ว่ามันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็ใช่ไหมพ่อนี่ ใช่นะนี่
ไม่เคยไหม้หรือเปล่า
อืมนี่
ไม่เคยไหม้แล้ว
โอ้เป็นแล้วอันนี้ทิ้งไว้ให้มัน
อืม
เป็นเชื้อไม่ใช่ นี่ไงนี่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 
นี่
โอ้ นี่ นี่ ดู ใช่ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ โอ้ โอ้ ยังเจอยังเจอ เดี๋ยวดู ใช่ไหมนี่ไม่ใช่ อุ้ย
อ่อนอยู่บ่
มันก็ไม่อ่อนเท่าไหร่แล้วมัน ออกตั้งนานแล้วแต่แค่เราไม่เห็นเขาเฉยๆ โอ้ดอกไม้จนไฟไหม้เลยเนาะ เนี่ยมันมีเพื่อนเองไหมตรงนี้นะพ่อ หน่อไม้ก็ออก เห็นไหม พี่กายมันออกเยอะมากเลยเนาะ แถวแถวนี้อะ
ไข่อะไรวะ
ฮะ
ไข่อะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้ไข่กระปอม
โอ้
นี่ออกกี่ดอกวะ กี่หน่วยวะ
โห
อืม
หืม
อืม
อืมจ้ามา
ไข่กระปอม
โอ้ยิ่งกว่าไข่กระบอกอีกเนาะ โอ้
หรือยัง
โอ้ย
หมดแล้วกินหมดแล้ว
ชะดูก่อนชะดูก่อน หมดยัง โอ้ แต่เสียดายมันแก่แล้วนะพ่อเนาะ ชามาได้แถวนี้แหละคือมัน ออกมา
ใครเห็นอีกแล้ว ไข่กระปอม
อ้า ฮ่าฮ่า พ่อ
ไข่กระปอมนี่
โอ้ แต่มันถ้ามันออกมันจะออกเป็นจุ่มไหมเนาะ
ไหน หมดหรือยัง
มันออกเป็นจุ่มนะ
อืม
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 เอา ขวดมาหมดยัง มันจะออกเป็นทีละหมู่หมู่แบบนี้เลยนะ ถ้ามันแต่ตรงที่มันไม่ออกมันจะไม่ออกเลยนะ
หมดแล้ว
เราไปหาที่เขาก็เหมือนกัน
หมดแล้ว
อืม ทุกคน ได้เยอะเลยทีเดียวนะ นี่ โอ๊ยโอ๊ย นี่
ร้อนร้อน น้ำก่อนไหม
โอ้ ได้เยอะเลยทีเดียว นี่ แล้วเราเอา ไว้ให้มันเป็นเชื้อตรงนี้ไหมนี่ เพราะว่าปีหน้ามันจะได้ออกอีกนะพ่อเนาะ โอ้ เสียดายมันแก่เนาะ แต่มันก็ออกเป็นจุดจริงๆนะ คุณ เดี๋ยวเราจะ เอาเขาไว้ตรงนี้แหละ ปีหน้ามันจะได้มีเชื้อมันจะได้ออกมาใหม่เนาะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคน